รถยายมาแล้วนะคะ นี่นะคะรอตั้งนานนะคะรอคิวรอคิวนะคะกว่าจะได้เนาะนะคะ มาแล้วมาแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ รถยายมาแล้วนะคะ โอ้ยรอตั้งนานนะดูสภาพหญ้านะคะเนี่ยดูสภาพหญ้า นี่นะคะยาว่าไม่ความรู้จะพูดนะเนี่ย นี่นะคะมันตายหมดนะมันตายหมดไม่ได้ว่าไม่ได้พูดเล่นนะคะ มันจะต้นตายตายนะใบตายหมดนะ ขึ้นแค่ ไม่กี่นั่นเองนะนี่สับปะรดมาแล้วนะคะได้ทานสับปะรดแล้วนะยายเนาะนะคะดูยื่นเอาสับปะรดนะคะ ยื่นเอาสับปะรดเดี๋ยวโยนให้นะคะ เมื่อกี้มาก็โยนให้แล้วเนาะนะคะ โอ้ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอดึงแป๊บอุ้ย ขาด นี่กอใหญ่เลยนะคะ เอายาย สับปะรดยายมาแล้วนะคะยายได้ทานสับปะรดแล้ว รอคิวตั้งนานนะกว่าจะได้ กินให้อร่อยนะคะคุณยาย ขวัญก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ